หลิวเป้ยถูกซุ่มโจมตีโดยกองกำลังของซุนเฉียน และเสียชีวิตในระหว่างเดินทางกลับจากซากโบราณ ข่าวการเสียชีวิตของหลิวเป้ย ทำให้นายพลทั้งหลายแห่งโชก ที่รอคอยการกลับมาของเขาต่างรู้สึกเศร้าสลด โจหยินซึ่งเป็นแม่ทัพที่จงรักภักดีที่สุดของหลิวเป้ย อาสาที่จะนำร่างของหลิวเป้ยกลับมา และช่วยเหลือหลิวเสิน จากเงื้อมือของซุนเฉียน โดยทางจูเก๋อเลี่ยง สัญญาที่จะส่งคูเบลซึ่งเป็นอากาศยานขนส่งไปช่วยอีกแรง
ข้าจะตัดสินแพ้ชนะ บุกเชื่อข้าได้
ครับ รับทราบ
ข้าจะตัดสินแพ้ชนะเชื่อข้าได้ จะไม่ทำให้ผิดหวัง
ครับ
จะไม่ทำให้ผิดหวังเชื่อข้าได้เชื่อข้าได้ เชื่อข้าได้
ครับ
จะไม่ทำให้ผิดหวัง เชื่อข้าได้ เชื่อข้าได้
ครับเมื่อยูนิตถูกโจมตี
จะไม่ทำให้ผิดหวัง
รับทราบ ครับรับทราบ
จะไม่ทำให้ผิดหวัง
ครับรับทราบ
จะไม่ทำให้ผิดหวัง เชื่อข้าได้
ครับครับ
จะไม่ทำให้ผิดหวัง
รับทราบ
จะไม่ทำให้ผิดหวัง ข้าจะตัดสินแพ้ชนะ เชื่อข้าได้ เชื่อข้าได้เชื่อข้าได้
เมื่อยูนิตถูกโจมตี ครับรับทราบครับ รับทราบ รับทราบ ครับครับ รับทราบ ครับ ครับ ครับ
จะไม่ทำให้ผิดหวัง บุก เชื่อข้าได้เชื่อข้าได้เชื่อข้าได้
เมื่อยูนิตถูกโจมตี
ข้าจะตัดสินแพ้ชนะ เชื่อข้าได้ บุกบุก เชื่อข้าได้ จะไม่ทำให้ผิดหวังจะไม่ทำให้ผิดหวัง ข้าจะตัดสินแพ้ชนะ บุก เชื่อข้าได้ เชื่อข้าได้ ข้าจะตัดสินแพ้ชนะเชื่อข้าได้